ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมจะมาแนะนำแหล่งเติมเกมนะครับ ใครที่อยากเติมแบบคุ้มๆ ก็มาเติมได้ที่ Richman Shop ร้านนี้ก็ให้บริการมานานแล้วนะครับ เชื่อถือได้ราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100%มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 40,000 คน ใครที่จะเติมเกมก็ให้ไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ว่า @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอเลย ก็จะมีแอดมินบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะ ใครที่ใช้โปรเติม 2 เท่าในเกมไปแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรแถม 2 เท่าสำหรับการเติมครั้งแรกผ่าน Richman Shop ได้นะครับ เพราะว่าโปรแถม 2 เท่าของ Richman Shop จะแยกจาก double ในเกมครับ ผมจะให้ดูเทียบกันในเกมกับโปรที่เหมือนกันแลกซื้อ 210 เงินในเกมจะอยู่ที่ 1,050 บาท แต่ถ้าเติมผ่าน Richman Shop จะเหลือแค่ 955 บาทเท่านั้นเองสำหรับการซื้อครั้งแรกก็จะแถม 2 เท่าเหมือนกัน ส่วนการซื้อครั้งต่อไป Richman Shop จะแถมโบนัส 10%ให้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ใครที่อยากซื้อถูกกว่าและยังได้เงินในเกมเยอะกว่าก็มาเติมเกมผ่าน Richman Shop ครับ นอกจากเกม One Punch Man แล้ว ร้านนี้ก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Ragnarok Call of Duty ROV Dragon Raja Rohan M Goddess of Genesis Mu Origin 2 และในอนาคตก็จะมีเกมอื่นๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจากช่อง Artistic Gamer ก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้ผมก็มาบอกเทคนิคในการผ่าน rank Gold ให้ขึ้น rank Diamond นะครับ หลายคนบอกว่าปุริปุริซันเนอร์นี่โหดมากเลยนะครับ ผ่านยากมากเลยนะ แต่ถ้ารู้เทคนิคแล้วจะเป็นอะไรที่กล้วยมากเลยนะครับ ผมก็ผ่านด้วยเซตนี้เลยนะครับ ด้วยพลังแค่ 290,000เท่านั้นเอง และส่วนมากผมก็ใช้เป็นตัว SR ซะส่วนใหญ่นะครับ มีแค่แท้งตัวเดียวนะครับ เพราะว่า SR มันไม่มีแท้งโหดๆนะ ผมก็ใช้เป็น SSR แทน ที่ผมจะบอกก็คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่แบบโหดมากๆนะครับ หรือว่าพลังที่สูงมากๆนะครับ มันก็แค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือตำแหน่งการยืนนั่นเอง ตำแหน่งการยืนก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมจะมาบอกว่าตำแหน่งการยืนแต่ละตัวนะครับทำไมเหตุผลเพราะอะไรนะครับ มันถึงต้องยืนตรงนี้นะ แล้วถ้าใครคิดจะเอาพลังไปวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอันดับต้นๆของ rank Gold ผมนะครับว่าพลังมันไปที่เท่าไหร่กันแล้วนะ อันดับ1เซิร์ฟโกของผมนะครับ พลังตอนนี้อยู่ที่ 740,000นะครับรองลงมาก็ 600,000 500,000นะ พลังระดับนี้นะครับไป top 100 rank Diamond ได้สบายๆเลยนะครับในตอนนี้แต่ว่ากลับไม่ผ่านปุริปุริซันเนอร์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาปั้นตัวเอาพลังไปวัดกับมันเลยนะครับ ถ้าใช้เทคนิคการจัดตำแหน่งนะครับ พลังแค่ 300,000 ก็สามารถผ่านได้แล้วนะ ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะเอาลงสนามก็คือตัวอย่างมูเมงไรเดอร์ครับ ตัวนี้ก็มี passive นะครับจะฟื้นคืนชีพด้วย HP 5% นะครับหลังจากโดน damage พิฆาตไปในรอบแรกครับ มันก็เป็นตัวที่ทุกคนมีนะครับ เพราะมันให้มาฟรีตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ โดยตำแหน่งการยืนของเขานะครับก็จะเป็นตรงกลางด้านหลังนะครับเพื่อรับ ulti ของปุริปุริซันเนอร์ในครั้งแรกครับ อันนี้ก็เป็นคลิปประกอบนะครับที่ปุริปุริซันเนอร์ ulti ใส่ครั้งแรกมูเมงไรเดอร์โดน damage ชุดแรกนะครับอยู่ที่150,000นะครับบวกกับ damage กระจายอีก 50,000นะครับเป็นทั้งหมด 200,000นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาตัวอื่นมายืนโดยที่ไม่มี skill ฟื้นคืนชีพเหมือนกับมูเมงไรเดอร์นะครับก็ต้องมี HP 200,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะรอดนะโอ้โหก็ต้องปั้นกันอีกไกลเลยนะครับส่วนตัวรอบข้างที่โดน damage กระจายนะครับได้แก่ตัวด้านหลังซ้ายขวากับตัวด้านหน้าตรงกลางครับก็จะโดน damage ตกตัวละ 100,000นะครับใครที่อยากให้ยืนและรอดก็ต้องมี HP 100,000 ขึ้นไปครับและเหตุผลที่2นะครับนอกจากมูเมงไรเดอร์จะเป็นตัวที่สามารถฟื้นคืนชีพได้แล้วนะครับ มันก็เป็นตัว buff นะครับที่ไม่ทำการโจมตี มันจะสามารถใช้ ulti ได้ถึง 2 ครั้งโดยที่ไม่โดนปุริปุริซันเนอร์สวนกลับตายนะครับ ถึง HP มันจะเหลืออยู่แค่ 5%นะครับ แต่บอกได้เลยว่ามันเป็นตัวที่อยู่รอดบนสนามโดยที่ไม่ตายนะครับ หลังจากสู้กับปุริปุริซันเนอร์แล้วนะ อันนี้ก็จะคือสิ่งแรกที่ทุกคนควรจะทำกันนะครับ ก็คือเอามูแมงไรเดอร์ไว้ตรงกลางด้านหลังครับแค่นั้นเอง ส่วนตำแหน่งที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งของหน้ากากหวานครับที่ต้องวางฝั่งขวาด้านหน้าครับแต่หน้ากากหวานนะครับมันมีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ก็คือเราต้องใช้ ulti ได้ถึง 2 ครั้งและ 2 ครั้งจะต้องติดคริ 4-5 ครั้งด้วยนะครับไอ้เรื่องคริทั้ง 2 รอบนะครับมันไม่มีปัญหาหรอกครับเราเล่นสัก 10 รอบมันก็ต้องมีสักรอบนะครับที่เราติดคริทั้ง 2 ครั้ง ปัญหาก็คือจะทำยังไงครับให้หน้ากากหวานมัน ulti ครั้งที่ 2 ได้ครับเพราะปกติมันก็ตายก่อนที่จะใช้ ulti ครั้งที่ 2 อยู่แล้วนะครับก็คือมันต้องพึ่งตำแหน่งที่ 3 นะครับซึ่งหลายคนคาดไม่ถึงนะรวมทั้งผมเองด้วยครับก่อนที่จะไปตำแหน่งที่3นะครับมันมีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับหน้ากากหวานที่จะต้องทำนะก็คือการปลดไอเทมเฉพาะ 3 ดาวของหน้ากากหวานนะครับทำให้มันสามารถตีได้ 3-5 ครั้งครับปกติมันก็จะตีได้แค่ 3 ครั้งนะครับส่วนไอเทมเฉพาะนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนนะครับเพราะในเกมมันก็ให้เรามาฟรีเลยนะครับเหมือนมันรู้นะครับว่าเราต้องใช้เพื่อขึ้น rank Diamond ครับนี่ก็เป็นเสน่ห์ของเกมนี้นะครับที่ทำให้ผมชอบนะมันทำให้รู้สึกถึงกลิ่นอายเกมเก่าๆนะครับที่ผมเคยเล่นมาเมื่อก่อนครับทางเกมเขาจะคำนวณนะครับให้เราใช้เทคนิคที่เขาคิดไว้นะครับเพื่อจะให้ผ่านด่านบอสนี้ไป ซึ่งมันทำไม่ได้ง่ายเลยนะครับวุ่นวายมากๆเลยต้องใส่ใจในการสร้างเกมนี้จริงๆนะครับเกมนี้เขาก็สร้างขึ้นมาได้ดีเลยนะครับไม่แปลกใจเลยที่จะมีคนนิยมเล่นเยอะขนาดนี้ครับมาต่อที่ตำแหน่งที่3นะครับกับตำแหน่งที่ฟุบุกิยืนอยู่นะครับตำแหน่งนี้สำคัญมากๆนะครับและมีเงื่อนไขในการใช้ด้วย โดยตำแหน่งนี้ผมแนะนำให้เป็นสายพลังนะครับใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะขอให้เป็นสายพลังครับ1เลยก็คือมันบางนะครับ2ก็คือเพื่อจะใส่ให้ครบทุกสายนะครับเพื่อจะใช้เอฟเฟกต์ขั้นสูง โดยเอฟเฟกต์ขั้นสูงของสายเทคนิคนะครับส่วนมากมันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับทั้งจีนอสแล้วก็จักรพรรดิเด็กเลย ส่วนเงื่อนไขในการใช้นะครับก็คือมันต้องตายก่อน turn ที่ 2 นั่นเองครับนี่ก็เป็นเทคนิคที่หลายคนคิดไม่ถึงเลยนะครับรวมทั้งผมเองด้วยนะ วิธีการตายก็ไม่มีใครยากนะครับเอาตัวกากๆมายืนมันก็ตายแล้วนะอันโดน ulti ครั้งแรกนะครับถ้าเลือดไม่ถึง 100,000 มันก็จะตายนั่นเองครับแต่ถ้ายังไม่ตายก็ทำการโจมตีแล้วก็รอโดนสวนนะครับอันนี้ตายแน่นอนนะเพราะว่าโดน ulti ไปรอบนึงแล้วนะครับก็เกือบตายอยู่แล้วนะเนี่ยครับหน้ากากหวานยังรอดนะครับแต่ว่าอะตอมิกโดนสวนกลับตายเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับวิธีการตายมันก็ง่ายมากเลยนะครับและหลายคนก็จะถามว่าแล้วจะทำไปเพื่ออะไรนะครับหลายคนก็เลยเลือกที่จะเอาแท้งมายืนแทนนะครับเพื่อให้มันโดนสวนและไม่ตายนั่นเองครับแต่นั่นมันคือวิธีที่ผิดนะครับนอกจากมันจะต้องตายใน turn ที่ 2 แล้วมันยังลากหน้ากากหวานตายไปด้วยนะครับและนี่ก็คือคลิปประกอบนะครับสมมุติว่าไอหุ่นโคลนนิ่งตัวกลางนะครับมันคือแท้งที่รอดจากการไล่ตีของปุริปุริซันเนอร์มานะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ 2 แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลากหน้ากากหวานตายไปด้วยได้ยังไงนะครับ damage มันจะกระจายเป็นรูปตัว T นะครับโดนทีเดียวก็ตาย 4 ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวกลางนะครับบอทมันก็จะตีตัวบนก่อนเสมอ damage ก็จะกระจายไม่ถึงหน้ากากหวานนะครับอันนี้ก็ต้องนึกภาพตามกันเอานะครับผมไม่มีคลิปประกอบนะเพราะตอนที่ผมตีบอสชนะนะครับผมไม่ได้อัดคลิปไว้ เพราะหลังจากผมจัดทีมแล้วนะครับผมก็กะจะลอง test สักรอบหนึ่งดูนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสรุปผม test ครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะครับไม่ทันจะได้อัดวิดีโอเลยนะบังเอิญหน้ากากหวานมันคิ2รอบพอดีนะครับผมก็เลยมีแต่วิดีโอตอนที่ไม่ผ่านนะครับตอนที่ test ผ่านก็ดันไม่ได้อัดวิดีโอครับโดยตำแหน่งนี้ก็จะเป็นสายอะไรก็ได้นะครับยกเว้นแทงนะห้ามใส่แทงเข้ามาครับพอแทงมันโดนสวน turn แรกไม่ตายนะครับมันจะตาย turn 2แล้วก็พาหน้ากากหวานตายไปด้วยนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือดรจีนัทนะครับเราไม่ควรจะใช้นะไม่งั้นก็จะเหมือนกับคลิปประกอบที่ผมให้ดูเลยนะครับโดยสายพลังที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นราชาน่านฟ้านะครับเพื่อให้ตำแหน่งนี้มันไม่ตายฟรีเพราะว่ามันมี passive buff damage bonus ให้กับทีม 20% 2 turn ครับมันจะช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งนะครับดีกว่าตายไปเฉยๆนะแต่ถ้าไม่มีจะใส่ตัวอะไรแทนก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้ยึดเป็นหลักมากนะครับส่วนตำแหน่งที่4นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของคาบูโตะนะครับก็แนะนำให้เป็นตัวแท้งหรือตัวอะไรก็ได้นะครับที่มีเลือด 100,000 ขึ้นไปนะครับเพื่อรับ damage แล้วไม่ตายแท้ง SSR ทุกตัวนะครับสามารถใส่ได้หมดเลยคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะครับอย่างน้อยก็คนละ1ตัวครับซึ่งตัวที่ผมแนะนำที่สุดนะครับจะเป็นอาซูล่าคาบูโตะครับมันมี skill ธรรมดานะครับที่ต่อยเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ยังมี passive นะครับที่สะท้อน damage ที่ได้รับใส่ศัตรูนะครับซึ่งเราจะไม่พูดถึง ulti เลยนะครับเพราะว่าเราจะเก็บ ulti ไว้ให้หน้ากากหวานใช้คนเดียวครับตำแหน่งนี้มันจะสะท้อนครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตีครั้งหนึ่งจากนั้นมันก็จะโดนไล่ตีตายนะครับแต่ถ้าใครไม่มีอซูล่าคาบุโตะนะครับก็สามารถเอาเป็นแท้งตัวอื่นแล้วก็เอามาใส่ชุดสูทนะครับเพื่อให้มันมีประโยชน์สูงสุดก่อนที่มันจะตายนะครับตำแหน่งนี้สามารถสลับกับตำแหน่งของเทคนิคได้นะครับเพราะว่าสลับไปมันก็มีค่าเท่ากันนะครับแล้วผมจะพูดไปเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูตำแหน่งที่5กันดีกว่าครับกับตำแหน่งของอุปกรณ์ก็เป็นตำแหน่งที่บอลทองยืนอยู่นะครับตำแหน่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใส่เพื่อใช้คอเท่านั้นเองก็จะใส่เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับในสายอุปกรณ์ใส่ได้หมดเลยนะมันก็จะรอดจาก ulti ครั้งหนึ่งนะครับแล้วพอมันตีบอสนะครับมันก็จะโดนไล่ตีกลับนะครับซึ่งเลือดจะลดเหลือครึ่งหลอดนะก็ให้มันรอดถึง turn 2นะครับเพื่อจะรับ ulti ของปุริปุริซันเนอร์แบบเต็มๆนะครับโดยที่จะไม่สะเทือนไปถึงหน้ากากหวานนะครับเรียกว่าเป็นตัวล่อนั่นเองครับโดยตำแหน่งนี้ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นโซนิกนะครับตีธรรมดาทำให้ศัตรูติดสถานะบทขยี้และตีธรรมดาก็ค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ผมไม่มีนะผมก็ใช้เป็นตัว skill หมู่อย่างบอลทองหรือว่าอะตอมิกแทนครับถ้ามีโซนิกก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ได้สำคัญมากอะไรขนาดนั้นครับแต่ส่วนมากทุกคนก็น่าจะมีกันนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมแจกฟรีนะแต่ผมไม่ได้นะเพราะผมรีเล่นหลายเซิร์ฟนะครับพอกลับมาเล่นใหม่ก็หมดกิจกรรมไปแล้วครับไมค์ก็ช็อตตลอดเลยนะครับสงสัยไฟจะรั่วนะถ้าใครรำคาญก็ขออภัยด้วยนะครับจะพยายามหาวิธีแก้ไขมันนะครับก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับกับตำแหน่งที่จีนอสยืนอยู่นั่นเองตำแหน่งที่6นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับมาแค่ใช้คอเฉยๆยืนตีทีนึงแล้วก็ตายแค่นั้นเองจะใช้เป็นคอของตัวไหนก็ได้นะครับยกเว้นดรจีนัทนะครับแต่แนะนำว่าเป็นสายเทคนิคนะครับเพราะว่าทั้งจีนอสแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับเอฟเฟกต์ขั้นสูงของมันจะ buff พลังโจมตีนั่นเองครับถ้าเอาคอของสายต่อสู้มานะครับมันก็จะไปซ้ำกับตำแหน่งอื่นๆนะครับสังเกตได้ว่าตำแหน่งอื่นๆมันมีสายต่อสู้ครบแล้วนะครับส่วนคอของยุงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เพราะมันจะชุบชีวิตเพื่อนใน turn ที่ 3 นะครับ แต่ว่าเราจะโดนบอสบูริปริซันเนอร์ตบตายใน turn ที่ 2 แน่นอนครับ ใครที่ลองเอาคอยุงไปใช้แล้วและได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับผมจะแนะนำจักรพรรดิเด็กมากกว่าชีนอสนะครับ เพราะว่ามัน buff พลังโจมตีได้เยอะกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ